ครับก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยละกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว OTG นะก่อนที่เราจะตัดสินใจนะครับสั่งซื้อหรือนำมาใช้งานว่ามันมีลักษณะหรือประเภทหรือการใช้งานกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในวิดีโอนี้กันครับ โอเคนะครับเริ่มต้น OTG คืออะไร OTG คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์กับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟลชไดรฟ์เป็นคอมพิวเตอร์เป็นโทรศัพท์ครับผมแล้วก็จะมีนอกเหนือจากนี้ก็คือพวกไมโครโฟนหรือเป็นกล้องต่างๆ OTG มีแบบไหนบ้าง OTG จะมีแบบหัวเสียบมีอยู่ สอง รุ่นหลักๆ ตอนนี้ก็อาจจะมีรุ่นอื่นบ้างนะครับแต่ว่าน่าจะไม่นิยมใช้เท่าไหร่ จะมีในส่วนของ สอง รุ่นที่นิยมใช้อยู่ณปัจจุบัน รุ่นที่ หนึ่ง จะเป็นหัว Micro ยู เอส บี จะเป็นรูปสายสุด ก็คือลักษณะของหัวแจ็คเสียบจะเห็นอยู่ข้างล่างนะครับ รูปเล็กก็จะเป็นหัว Micro ยู เอส บี นะครับตัวนี้ interface แล้วก็ดูเปรียบเทียบกับรุ่นที่ สอง ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C ลักษณะการใช้งานก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าในส่วนของช่องเสียบชาร์จแบตนะครับของโทรศัพท์นะครับแต่ละรุ่นก็คือดูว่ารองรับหรือไม่รองรับแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่มือถือนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจะเป็นในส่วนของ Micro ยู เอส บี ซะส่วนใหญ่ ส่วน Type C เพิ่งมาแพร่หลายช่วงหลังๆ จนถึงปัจจุบันที่เราใช้งานกันอยู่ รูปตัวที่ สาม ก็คือจะเป็นสายแบบเดี่ยวนะครับ ก็คือ Type C แบบเดี่ยว ลักษณะของ OTG นะที่เราเห็น สาม รูปนี้นะครับ รูป หนึ่ง รูป สอง ลักษณะเหมือนกันนะครับก็คือครบชุดการใช้งานจะมีในส่วนของ Micro ยู เอส บี นะครับแล้วก็วิ่งไปหาตัวที่เป็นกล่องอยู่ตรงกลางเรียกง่ายๆว่าเป็นฮับนะครับเพื่อแยกสัญญาณเป็น สอง ช่อง สาม ช่อง สี่ ช่องก็แล้วแต่ก็แยกออกมาเป็นพอร์ต ยู เอส บี ให้เรานำไปต่อกับเมาส์หรือคีย์บอร์ดเดี๋ยวจะอธิบายในหัวข้อต่อไปแล้วกัน ในส่วนของ Type C นะก็เหมือนกันนะจะแตกต่างกันตรงที่แจ็คหัวเสียบแค่นั้นเองนะครับระหว่าง Micro ยู เอส บี กับ Type C แค่นั้นเองที่เหลือก็ลักษณะการทำงานเหมือนกันก็รูปที่ สาม ก็เช่นกันนะครับแค่ไม่มีตัวฮับมันจะไปถึงแค่ ยู เอส บี สาม นะครับตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปหัวข้อต่อไปโอเคนะฮะหัวข้อนี้ก็คือการต่อใช้งานนะครับก็ตัวแรกนะครับจะเป็นการต่อใช้งานแบบ Micro ยู เอส บี ก่อนนะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้จะเป็น OTG แบบเป็น Micro ยู เอส บี เข้าโทรศัพท์ แล้วก็จะมีตัวฮับเพื่อแยกสัญญาณออก แล้วก็รับในส่วนของกระแสไฟนะครับหรือไฟเลี้ยงเข้า ก็ตัวนี้นะครับแทบไม่ต้องใช้เลยนะเพราะว่าเจ้าตัว ยู เอส บี Hub หรือ OTG ตัวนี้นะมันใช้ไฟแค่ สามถึงห้า โวลต์แค่นั้นเองนะครับผมก็มันใช้ไฟไม่เยอะมันก็เลยใช้ไฟกับแบตโทรศัพท์ของเราได้นะครับแทบจะไม่ต้องใช้ ยู เอส บี adapter เลยนะจะเห็นว่ามี สาม พอร์ตใช่ไหมครับคือตัวบนสุดจะเป็น ยู เอส บี adapter นะก็คือจ่ายไฟเลี้ยงให้ อ่า ยู เอส บี ช่อง สอง กับช่อง สาม เราก็นำไปต่อกับเมาส์นะครับที่เขาเขียนรูปให้นะครับ หรือ ยู เอส บี Flash Drive นะครับเพื่อจะดูข้อมูลอะไรก็ตรงนี้นะ แล้วก็ต่อคีย์บอร์ดนะเข้าไปได้ ก็อย่างที่ผมได้อธิบายตอนต้นคลิปนะครับว่ามันสามารถต่ออุปกรณ์ได้หลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นเมาส์ ยู เอส บี นะครับคีย์บอร์ด หรือกระทั่งสามารถลิงก์โทรศัพท์หากันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในหัวข้อถัดไปก็ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นของ ยู เอส บี Type C การใช้งานเหมือนกันเลยก็คือต่อจากโทรศัพท์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ที่รองรับนะครับในส่วนของ ยู เอส บี Type C นะฮะพอต่อไปเสร็จมันก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ให้นะครับ ก็สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ยู เอส บี Hub ได้นะเมาส์คีย์บอร์ดก็เหมือนกันเลยการใช้งาน